ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเราเอาเทคโนโลยีที่ล้ำที่สุดอย่าง AI มาเจอกับเรื่องเล่าโบราณที่มีอายุนับพันปี อะไรจะเกิดขึ้น วันนี้ล่ะครับ เราจะมาดูกันว่า เมื่อปัญญาประดิษฐ์มาเจอกับพุทธปัญญา ผลลัพธ์มันจะน่าทึ่งขนาดไหน เอาละครับ โปรเจกต์ที่เราจะมาดูกันในวันนี้เนี่ย มันคือการร่วมมือกันที่ไม่ธรรมดาเลยครับ ระหว่างดร.สำราญ สมพงษ์ ซึ่งท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพุทธศาสนา กับ AI ที่เก่งเรื่องการวิเคราะห์ข้อมูลมากๆ ทั้งสองมาช่วยกันถอดรหัสความหมายลึกๆ ที่ซ่อนอยู่ในนิทานชาดกเรื่องหนึ่งครับ ครับ เรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันก็คือ จุลหังสชาดกครับผม เป็นเรื่องราวที่มาจากคัมภีร์พุทธศาสนาในส่วนที่เรียกว่าขุททกนิกาย ซึ่งก็คือแหล่งรวมคำสอนดีๆ ผ่านนิทานที่ให้ข้อคิดนั่นเองครับ ทีนี้มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า หัวใจหลักของเรื่องนี้ก็คือเรื่องราวของหงส์สองตัวครับ กับความสัมพันธ์ที่ต้องบอกว่าแน่นแฟ้นมากๆ ซึ่งนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง เรื่องมันเริ่มขึ้นแบบนี้ครับ มีพญาหงส์ตัวหนึ่งเป็นจ่าฝูงเลย กำลังนำฝูงของมันบินไปอย่างสงบสุข แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นครับ พญาหงส์ดันพลาดท่าไปติดบ่วงที่นายพรานดักเอาไว้ ตรงนี้แหละครับคือจุดพีคของเรื่องเลย คือปกติแล้วสัตว์อื่นๆ ก็คงจะแตกตื่นบินหนีเอาตัวรอดกันไปหมดใช่ไหมครับ แต่มีหงส์อยู่ตัวหนึ่งชื่อว่าสุมุขะ เป็นเพื่อนสนิทของพญาหงส์เลย เขาตัดสินใจแน่วแน่เลยครับว่า ไม่ไปไหนทั้งนั้น จะอยู่ตรงนี้แหละ อยู่เคียงข้างเพื่อน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม แล้วภาพที่นายพรานเห็นนี่แหละครับ ภาพของเพื่อนที่ไม่ยอมทิ้งกัน มันไปสะกิดใจนายพรานเข้าอย่างจังเลย จากที่ตั้งใจจะจับหงส์กลายเป็นว่าเกิดความเมตตาขึ้นมาแทน แล้วเรื่องราวก็จบลงในแบบที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเลยครับ โอเค ทีนี้พอเราเอาเรื่องราวสุดซึ้งนี้ไปให้ AI วิเคราะห์ คำถามคือ แล้ว AI มันเห็นอะไรล่ะ สิ่งที่ AI สกัดออกมานะครับ คือคุณธรรมสำคัญ 3 ข้อที่เป็นแก่นของผู้นำที่ดีเลยครับ คุณธรรมทั้ง 3 ข้อเนี่ย มันถูกเชื่อมโยงเข้ากับคำว่าสัตบุรุษครับ หรือถ้าจะให้พูดง่ายๆ ก็คือ ผู้นำในอุดมคติ ผู้นำที่ไม่ทอดทิ้งลูกน้องหรือพวกพ้องของตัวเอง ซึ่งมันก็สะท้อนออกมาจากการกระทำของทั้งพญาหงส์แล้วก็สุมุขะเลย ที่ไม่ยอมทิ้งกันในวันที่ลำบากที่สุด แล้ว AI ก็จำแนกออกมาให้เห็นภาพชัดๆ เลยครับ เป็น 3 ข้อหลักๆ ข้อแรกเลยก็คือ ความซื่อสัตย์ภักดีต่อเพื่อนแบบไม่เปลี่ยนแปลง ข้อ 2 คือ ความพร้อมที่จะเสียสละเพื่อคนอื่นได้ และสุดท้ายข้อ 3 พลังของความเมตตากรุณาที่มันเปลี่ยนสถานการณ์ร้ายๆ ให้ดีขึ้นมาได้นั่นเองครับ ทีนี้คำถามต่อมาก็คือ แล้วเรื่องเล่าโบราณแบบนี้ มันจะมาเกี่ยวอะไรกับโลกยุคดิจิตอลของเราได้ยังไง นี่แหละครับ ประเด็นที่น่าสนใจมากๆ เลย คือสิ่งที่เรื่องนี้พยายามจะบอกเราก็คือ ไม่ว่าเทคโนโลยีมันจะพาเราไปไกลแค่ไหนนะครับ แต่ฐานของคุณธรรม พวกความเมตตา ความเห็นอกเห็นใจ มันต้องเป็นเหมือนเข็มทิศนะครับ คอยนำทางเราอยู่เสมอ เพื่อให้แน่ใจว่าโลกที่เรากำลังสร้างขึ้นมาเนี่ย มันจะฉลาด แล้วก็มีหัวใจของความเป็นมนุษย์ไปพร้อม ๆ กันด้วย
และนั่นแหละครับ มันก็นำมาสู่คำถามใหญ่มากๆสำหรับอนาคตของพวกเราเลย คือในยุคที่ทุกอย่างมันขับเคลื่อนด้วยอัลกอริทึมด้วยระบบอัตโนมัติ เราจะสร้างสมดุลระหว่างหัวใจกับเครื่องจักรได้ยังไงกัน
สุดท้ายแล้วนะครับ ไม่ว่า AI จะวิเคราะห์ออกมาซับซ้อนแค่ไหนก็ตาม แต่เรื่องราวของหงส์สองตัวนี้ มันก็พาเรากลับไปสู่ความจริงที่เรียบง่ายมากๆ แต่ทรงพลังที่สุดเพียงข้อเดียวครับ แก่นของจุลหังสชาดกทั้งหมดเนี่ย สรุปได้ในประโยคเดียวเลยครับ เพื่อนแท้จะไม่มีวันทิ้งกัน นี่คือบทเรียนที่ต้องบอกว่าเป็นอมตะจริง ๆ เป็นเรื่องของมิตรภาพของความเมตตา ที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน หรือเทคโนโลยีจะเปลี่ยนโลกไปยังไง แต่สัจธรรมข้อนี้ก็ยังคงเป็นจริงเสมอครับ